เอาละกลับมาที่ทันข่าวชาวใต้นะครับไปเลยข่าวแรกนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่กับเปิดงานวันกุ้งครั้งที่ 21 นะครับ พร้อมทั้งเยี่ยมชมฟาร์มกุ้งทะเลโดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานทดแทนครับ โดยเมื่อแรวันเสาร์ที่ผ่านมานายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดกระบี่และก็เป็นประธานเปิดงานวันกุ้งกระบี่ประจำปีนี้ครั้งที่ 21 ณ เดอะแพลทินัมฮอนะครับตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ซึ่งชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่และภาคีเครือข่ายนะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดนะครับรวมมือรวมใจกุ้งไทยยั่งยืนโดยมีนายอนุวัฒน์มุดพลิงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่อธิบดีกรมประมงนะครับประธานชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งภาคีเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งข้าวโรมันครับ
สำหรับการจัดงานครั้งนี้ค่ะเป็นการสร้างการรับรู้และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อมูลข่าวสารและการเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมต่างๆรวมกันของพี่น้องคนกุ้งทั่วภูมิภาคค่ะและก็ยังเป็นเวทีการสร้างความร่วมมือระหว่างเกษตรกรภาคเอกชนภาครัฐและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนี้เพื่อร่วมกันวางแผนบริหารจัดการทางในเรื่องของการผลิตการตลาดการแก้ไขปัญหาตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการผลิตกุ้งที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดและก็สามารถที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนซึ่งจังหวัดกระบี่เนี่ยค่ะมีผลผลิตกุ้งทะเลสูงเป็นลำดับที่9ของประเทศหรือเป็นลำดับที่3ของภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะมีทั้งกุ้งข้าวแวนนาไม้นะคะแล้วก็กุ้งกุลาดำสามารถจะเป็นต้นแบบการเลี้ยงกุ้งที่ประสบความสำเร็จให้กับเกษตรกรจังหวัดอื่นๆได้และก็ในโอกาสนี้ค่ะนายอัครพรหมเผ่านะคะก็ได้มีการมอบเชื้อจุลินทรีย์ปม.1นะจำนวน 1,000 ซองค่ะให้กับชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกระบี่และก็มีการมอบของที่ระลึกกับผู้สนับสนุนการจัดงานวันกุ้งกระบี่ปี 2567 เสร็จแล้วก็มีการเยี่ยมชมนิทรรศการค่ะ
ครับจากนั้นเดินทางไปยังมนัสชัยความนะครับมนัสชัยความซ่องอยู่ที่ตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เพื่อเยี่ยมชมและก็รับฟังการนำเสนอข้อมูลการเลี้ยงกุ้งทะเลโดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานทดแทนภายในความนะครับรวมกับการเลี้ยงแบบ zero waste นะครับ
Zero Waste นะ คะ
zero waste นะครับนำดินเลนจากบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยมาปลูกพืชผักสวนครัวนะแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ระหว่างการเลี้ยงด้วย
อืม ค่ะ
โดยนายฮะรินลือประสงค์กับเจ้าของความแกก็บอกว่าพื้นที่ความเนี่ยมีทั้งหมดที่มาหลายนะครับเป็นพื้นที่ความของตนเองอยู่นอกเขตป่าชายเลนซึ่งได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์เพื่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำระบบการเลี้ยงกุ้งทะเลของความนะครับเป็นระบบกึ่งปิดอัตโนเปิดอัตโนมัตินะครับ
อืม
ในส่วนของการผลิตกุ้งข้าวนะครับที่ได้อยู่ประมาณปีละ180 ตันนะมูลค่าประมาณ27 ล้านนะครับกำไรประมาณ10 ล้าน5เส้นนะหรือคิดเป็น
ค่ะ
ร้อยละ 38.8 ครับ